นี่คือปากกา stylus ที่ใช้ร่วมกันกับหน้าจอทัชสกรีนได้ทุกอย่าง จะเขียน iPhone 16 Pro Max ก็ยังได้ ใช้กับ iPhone รุ่นเก่าก็ยังได้ อาทิเช่น iPhone 7 เครื่องนี้ หรือจะเป็น Android รุ่นเก่าของคุณแม่ผมที่จอแตกก็ยังสามารถใช้ได้ ไม่ต้องเชื่อมต่อให้ยุ่งยาก แค่เอานิ้วสัมผัสตรงนี้เห็นไฟขึ้นถือว่าใช้ได้ และสามารถชาร์จผ่าน Type C ได้เลย ถามกันเข้ามาเยอะแล้วเกินว่าผมใช้ปากกาอะไรสามารถเขียนหน้าจอ iPhone ได้ ผมใช้ปากกาตัวนี้แหละครับ และค่าตัวของมันก็ 1 ใบแดงมีทอนครับ และมันก็สามารถเขียนได้กับอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่ต่อหน้าทั้งหมดเลย หรือว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นใหม่ Android รุ่นเก่า หรือจะเป็น iPhone 7 ที่เก่ามากแล้ว หรือจะเป็น iPad มันก็สามารถที่จะเขียนได้อะนะครับ และขั้นตอนการใช้ก็ไม่ยุ่งยากครับ คุณแค่เอานิ้วแตะปุ๊บไฟดับถือว่าใช้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณแตะปุ๊บไฟขึ้นก็เขียนได้เลยครับ อ้าวยังไม่ขึ้น อ่ะ ขึ้นแล้วครับ นี่ฮะ4จุดแบบนี้ใช้ได้ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ในราคาหลักสิบก็นี่แหละครับ มีหัวแถมมาให้ด้วย 2 หัว สายชาร์จแถมมาให้และสายชาร์จของมันเป็นหัว Type C ครับ ซึ่งหาได้ง่ายๆ เวลาคุณจะชาร์จก็แค่เสียบเท่านั้นเอง ใครที่ตัดต่อใน CapCut ก็สามารถที่จะเอามาลาก footage ย้ายมาอยู่ข้างหน้า เลื่อนไปอยู่ข้างหลังได้แบบง่ายดายครับ หรือว่าคุณอยากจะย้ายฟอนต์คุณก็สามารถที่จะย้ายได้เลยครับ เห็นไหมครับว่ามันตรงพอสมควรเลย บางทีอยากจะเซ็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ใช้นิ้วมันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ครับ คุณก็สามารถที่จะใช้มันแทนปากกาได้เลย แล้วมันก็ตรงมือพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะได้ทิ้งพิกัดไว้ด้านซ้ายล่างมุมนี้ปากกาหลักสิบแต่ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันครับ ผมว่าการใช้งานของมันเกินค่าตัวไปไกลแล้วล่ะครับ คราวนี้รู้แล้วเนาะว่าผมเอาอะไรเขียน iPhone ได้ ไปครับ